สวัสดีค่ะ มาต่อ อี พี ที่สองกันนะคะ เมื่อเพื่อนๆถักได้จำนวนแถวที่ต้องการแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเก็บขอบกันนะคะ ที่เราจะเก็บก็คือขอบด้านนี้นะคะ ตรงนี้ ด้านนี้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ โซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็โซ่สามในช่องนะคะ แต่ละช่องเราจะเออขอโทษค่ะ ไม่ใช่โซ่สาม x สามนะคะ สาม x ในหนึ่งช่องเนาะ ทำอย่างนี้นะคะ จนจบแถวเลยนะ
คำหวานที่เขาเคยฟัง คำว่ารักที่
สอง สามนะคะ แต่ละช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำแบบนี้นะคะ ไปให้สุดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนถึง ช่องสุดท้ายกันนะคะ มาดูตรงมุมกันนะคะ พอมาถึงมุมตรงนี้นะคะ เราจะลงตรงนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ช่องนี้เราจะเก็บปลายไหมนี้ไปด้วยเลยนะคะ เก็บไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
เธอให้ฉัน คำหวานหวานที่เขาเคยฟัง คำว่ารักที่ดูจริงจังเหมือนว่าเธอจริงใจ ใจของเขาก็คงเหมือนฉัน ไม่ต้องการจะเสียเธอไป ใครคนหนึ่งจะทนได้ไหมเธอต้อง
นี่ค่ะไหมที่เราเก็บ เพื่อนๆจะเก็บให้สุดเลย เก็บแค่สองสามช่องก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็กรรไกรตัดออก แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ จนสุดแถวเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนสุดแถวกันนะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ
ได้ไหมถ้าต้องไม่มีเธอ
นี่ขอบด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำชาย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนสุดเลยนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ทำทีนะคะ ทำทีคือม้วนหัวเข็ม นะคะ ตวัดมา มีสามห่วงใช่ไหมคะ รวบทีเดียวเลย แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ตรงนี้เราเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ หนึ่ง สอง ครั้งที่สามจะเป็นตัว ที ม้วนหัวเข็มนะคะ มีสามหลักรวบหมดทีเดียว แล้วก็ x หนึ่ง x ช่องนี้ หนึ่ง สอง ที่สามทำทีก็คือม้วนหัวเข็มที่หนึ่ง รวบสาม แล้วก็ หนึ่ง x พอเป็นตรงนี้ก็จะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ พอเป็นช่องใหญ่ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ที่แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ปิดนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ที่นะคะ แล้วก็ X อันนี้คือหนึ่งช่อง เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนสุดเลยนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ ตรงนี้เราทำเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ข้างนอก อันนี้ สอง เอ็กซ์ ก่อน หนึ่ง สอง แล้วก็ม้วนหัวเข็ม ตวัดขึ้นมา รวบให้หมดเลย แล้วก็อีก หนึ่ง เอ็กซ์ แบบนี้นะคะ จะทำแบบนี้จนสุดเลยนะคะเพื่อนๆ รอบมาเลย แล้วก็เราก็จะขึ้น สายผูกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนช่องสุดท้ายนะคะ นี่สุดท้ายแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะ เราก็จะรอหอ แล้วก็จะขึ้นสายโดยการขึ้นโซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ถ้าเพื่อนๆจะทำเป็นโซ่เส้นเดียวขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ แต่ของเราจะเป็นสายแบบนี้ จะแบบนี้จะมีความใหญ่กว่า เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ แต่ว่าที่จะสอน เอ่อ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูก็คืออันนี้นะคะ ขึ้นโซ่สี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วก็ลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ปลดทีละสองห่วงนะคะ ครั้งที่หนึ่ง สองห่วง ครั้งที่สอง แล้วก็สองห่วงครั้งที่สาม อืม ก็จะได้เป็นหนึ่งอันนะคะ แล้วก็อันต่อไปโซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็สังเกตดีๆนะคะ ตรงนี้มันจะมีสองเส้น เพื่อนๆก็นี่ค่ะ ชัดไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ สองเส้นนี้เกี่ยวมานะคะ ปลดทีละสองเส้นนะคะ ปลดทีละสองห่วง มันจะมีปลดสามครั้งเนาะ ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง ปลดครั้งที่สาม ก็จะได้เป็นสองอันแล้วนะคะ อันต่อไปก็โซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง เข้าไปตรงนี้ที่มีสองเส้นนะคะ นี่ แล้วก็ ดึงมาปลดทีละสอง ห่วงสามครั้งหนึ่ง สอง สาม ทันกันใช่ไหมคะ ส่วนตัวแล้วเราจะเอาอยู่ที่สิบห้าอันนะคะ สิบห้าช่องเนาะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า